สวัสดีัสดีี่น้องสีสุดสุดุกคนคุยาชองกแท้ี่น้องอ่าเมนกเป็นมอวัตชูกปล้ะวันที่สหกราหมื่นสี่สหกราวันสิ้พี่น้อง ่าเดือนกาหรือว่าบิญประดับประดิ่งอะไเนาะกัสีอมไซบพี่น้องตางเดียวส่บาจเลยรงนก็จะตั้งคน้าเต็มหีบยี่ดีี่ดาหันขาสื่เพียงหรือว่าิไปสื่อเนี่ยเขาไม่ตากัสี่มี่อ่าแม่หราะขาวหาพี่อะพี่น้องขาวห้คนที่ว่าตายไปแล้วโอย่าพินพี่น้ที่สาอย่างปะ แม่หื่นกามาด้วยนี่กุ๊งเด็ดไปตกอีกมาสักยะักกอล่องสี่านวัวผ่านนะวังขอดอ่ะ 阿爸。Bye bye พี่น้องข้างบ้านน่ะนะในพี่น้องตอนนี้นแนนวัดเลยเนาะ มาถูกเปลี่ยนอพระแพศสแคบไปพระแพศแต่ไงผ้นี่เดี๋ยวเขาไปเลยพี่น้องสแควถือเนี่ยองุ่นกุ้งเนี่ยน้องสแควร์เดี๋ยวไปอัดอยู่ไหนกันเลยพี่น้องโหน้ามิโมร้ายขนาดนังกุ้งหัวไหนตายอ่ะซื้อจะได้กันนะมีอ้ออีอย่างบุญมาบุญมาสบายดีบุญมาสบายดีหัวซ้ำจุกคือกันอินี่ก็ซ้ำจุกน้องกุ้ง ซาซายแม่บางเนี <m aps> <m aps> Guys, okay. Okay. ่ยโอ้ยตายนะกินอยู่เลยวันนี้ตอนนี้ก็อยู่วัดคือคักพี่น้องคนเต็มบัดเลยโอเคสวายดีนิตดีตอนนี้คนรรังขามาเรอวๆนะคะรอบรรยากาศในวัดบ้าเต็มแล้วเนาะสิมคงไายมาสากับผมคือสิมองนางหยากีดอกกี อันสตาโอ้พิเศษเนี่ยอันสแควร่เนียนนุ่มมากเลยแบบโอ้นี่ของนองกุ้งซื้อมาให้นองกุกูกินดอกไม้ปงกระติบายมุนดอกไม้ เล็กน้อยเล็กๆก็มาทำบุญกันเต็มอ่นนักก็สิเป็นนักก็สิเป็นพวกอ่าจังหันเนาะแบงของกินงาาเน่าบนหมาหน่เนาะตีแต่หัวหลานเงี้ยไรเหนียวหมาจะหนิบนหมาแช่จักรเล็บนันนราเออ ออก, <c oughs> กินน้ำอีกคนกะมาอยู่ตัวเหนืองเนาะพูนแม่สะแขกออยู่พูนเอนพี่น้นองเพราะว่าเพิอ่อนจำศีลเนาะ เดือนเดียมันไม่โดทรายทรายบได้เพราะซดอ้วนเอออ้วนเนาะทรบดได้สมแคนแต่กันยังขับล่ะเน่สองาี้าเจ็ดสิบห้ายีสิบ

นแนวแรกแนวแรกได้บ nice, ่ได้ดอกได้หนิต้นนี้เต็มแล้วพี่น้องมุ้ยหมวกนั่งแล้วเต็มแล้วเนาะเต็มแล้ว ตอนนี้ก็เริ่มเข้ามาเรื่อยๆคือก้าเนาะโอเคพี่น้องสบายสักแค่กะคือสิบัวได้อันนี้ดอกนองกงพ่นยงแล้วพี่น้องสัแค่กะสีเศร้าอาคิดเนาะบางพีอ้าวขนมสัแค่ไปกินเหรพี่น้องเอาให้มาคลิปนี้ฝากก้อไหลก้อนเสียเป็นกำลังแกสักแคมเด d e r เดี๋ยวถ้าบางคลิปต่อไปพี่น้องเพราะว่าสัแค่ตดต่อบัวได้สัแค่กะเฮ็ดเป็นคลิปใหม่นะเพีองเนาะฝากให้มาคลิปนี้ฝากก้อนไหลก็แนเสีพี่น้องปวดเคโอเคกินเลยแค่กินแล้วกินแล้ว กินแล้วนี่ไม่เอามมใหาให้บอกินตัวไหนบอกไว้เนี่ยบอกไว้บายๆนะก็นะ